ครับพี่ฟุกอันนี้ SCB เท็น เอ็กซ์ นะครับเปิดตัวโมเดลภาษาใหญ่อันนี้เคลมเลยนะครับว่าเป็นเอ่อเอ่อตัวที่ดีที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้
อันนี้คือแบบเป็นโมเดลสอนภาษา
คือคล้ายๆ Chat ChatGPT ครับเขาบอกตอนนี้อยู่ระดับประมาณ
อ๋อ
ChatGPT สามจุดห้า นะครับ
อืม
ก็เอ่อยังยังเป็นรองอยู่ยังไม่เต็มสี่นะครับผมแต่ว่าเหมือนอันเนี้ยอ่าเขามีแบบเป็น pre-trained model นะครับแล้วก็มีเป็นแบบ instruction tune pre-train ก็เหมือนเราใช้ ChatGPT นั่นแหละนะครับก็เหมือนคนทั่วไปถ้าเป็น
อืม
instruction เหมือนเอ่อทางอย่างบริษัทเนี่ยเอาไปสอนสมมุติอ่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับหุ้นก็ไปสอนโมเดลเกี่ยวกับหุ้นอะไรแบบนี้ให้เขาวิเคราะห์หุ้นอะไรอย่างงี้
อืม
อันนั้นคืออีกแบบหนึ่งนะครับก็อันนี้ไบร์ทลองไปลงทะเบียนแล้วพี่ฟุกลองลงดูได้นะครับในเว็บไซต์เขา
เคย เคยเคย เคยลองใช้ยัง
ตอนนี้เขาให้ลงทะเบียนก่อนเป็น waiting list นะครับแล้วก็ไปทดช่วยเขาทดสอบอะไรแบบนี้นะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าจุดเด่นก็คืออย่าง
อ๋อ อ๋อ
ChatGPT เนี่ยแปลไทยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไรอันเนี้ยมันทำมาเพื่อภาษาไทยโดยเฉพาะนะครับ
เวลาแบบถามเถิมอะไรเงี้ยเป็นภาษาไทยก็อาจจะตอบได้ดีกว่าเข้าใจกว่า
ใช่ครับซึ่งนี้ก็ดูดูทันสมัยมากเลยนะครับพี่ฟุกอยากจะรู้เหมือนกันว่าอย่าง SCB เนี่ยตัวที่เป็นธุรกิจแบบเนี้ยครับแบบเป็น Tech ๆเลยเนี่ยเขาอยู่ใน position ไหนแบบเป็น Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สามหรือว่าอยู่ตรงไหนครับ
คือ SCB เนี่ยเขาเขาจะแบ่งธุรกิจของเขาเป็นสาม Gen Gen หนึ่งเนี่ยคือแบงก์ก็คือเป็นธุรกิจที่เขาคิดว่ามันคงไม่มี growth เยอะแล้ว แต่มันก็คงแบบไม่ได้ตายไปเร็วๆเลย เพราะฉะนั้นก็เหมือนเป็น cash cow ก็คือแบบคอย generate รายได้ไปเรื่อยๆ นิ่งๆ ไปเรื่อยๆนะฮะ Gen สองเนี่ยจะเป็นธุรกิจพวก consumer loan เขาคิดว่ามันมี growth ในระยะสั้น
อืม
ก็คือเป็นธุรกิจที่พวกบัตรเครดิต Card X เอ่อ Title Loan ก็คือรถแลกเงินอย่าง Auto X อะไรเงี้ยฮะ พวกนี้จะเป็น consumer loan ทั้งหมดเลยอยู่ใน Gen สองนะฮะ ส่วน Gen สามเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจสำหรับอนาคต อนาคตคือแบบว่าอาจจะแบบ สาม ปี ห้า ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยฮะ SCB เท็น เอ็กซ์ เนี่ยเป็นอยู่ใน Gen สาม ของเขาไหนๆน้องไบร์ทถามแล้ว พี่ก็เลยเอามาอัปเดตนิดหนึ่งว่ารายได้ของเขาเนี่ยตาม Gen เนี่ยจะเห็นได้ว่าแม่รูปมันเล็กไปนิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่าถ้าดูจากตารางเนี่ยฮะรูปข้างบนเนี่ย Gen หนึ่งเนี่ยเป็นตัวยังเป็นตัวหลักในการทำกำไรของกลุ่มอย่างไตรมาสสี่เนี่ยก็ทำกำไรไป หมื่นสองพัน กว่าล้าน
อืม
ในขณะที่ Gen สองเนี่ยก็ด้วยความที่ธุรกิจมันยังเพิ่งเริ่ม เพราะฉะนั้นกำไรในช่วงสั้นเนี่ยมันยังเหวี่ยงอยู่ เพราะว่ารายได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง แต่ว่าด้วยความที่ธุรกิจใหม่มันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ เปิดสาขาลงทุนทำนู่นทำนี่เงี้ย เพราะฉะนั้นบางไตรมาสก็อาจจะขาดทุน บางไตรมาสก็อาจจะกำไร แต่ว่าเราคิดว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยมันจะเริ่มกลับมากำไรค่อนข้างนิ่งแล้ว ไตรมาสสี่ก็กำไรไป หนึ่งพัน ล้าน ช่วง ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา เรายังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ว่าธุรกิจ Gen สอง มันจะเริ่มกำไรเมื่อไหร่
ครับ
แต่ตอนนี้ผมคิดว่าภาพจะเริ่มชัดแล้วว่ากำไรน่าจะค่อยๆเพิ่มไปจากพันล้านเนี่ยเป็นพันสอง พันสี่ อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆใน ในปีนี้นะฮะ
นี่ไปบวกเร็วๆทั้งปีก็เป็นบวกแล้วใช่ไหมพี่ฟุก Gen สอง
ก็แฟลตๆ อืม ก็ ก็ ก็เป็นบวกนิดหนึ่ง อ่า แต่ Gen สาม เนี่ยเป็นธุรกิจที่อาจจะยังไม่ค่อยกำไรเท่าไหร่ เพราะว่ารายได้เนี่ย คือตัว use case หรือคนมาใช้อย่างเงี้ยมันเยอะก็จริง แต่ว่าธุรกิจ
อืม
Gen สาม หลายๆอันเนี่ยมันยังไม่ได้ทำรายได้ขนาดนั้น
ครับ
แล้วก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยเรายังไม่ได้คิดตังค์เขา ยกตัวอย่างเช่นอย่างไอ้ไต้ฝุ่นของของไบเมื่อกี้เราไปใช้ได้เนี่ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ชาร์จค่าใช้เรา
ไต้ฝุ่น อืม
เพราะฉะนั้นแต่แต่ไอการพัฒนาไต้ฝุ่นเนี่ยมันต้องใช้ตังค์
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นช่วงสั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่ค่อยกำไรอาจจะยังขาดทุนอยู่ ตัวใหญ่ที่สุดใน Gen สามเนี่ยก็คือแอป Robinhood ถ้าทุกท่านถ้าท่านอยู่ในกรุงเทพเนี่ยท่านน่าจะเคยใช้ตัวแอปอันนี้ฮะมันเป็นแอปคล้ายๆ Grab เรียกรถ ซื้อตั๋วเครื่องบิน ซื้อโรงแรม แล้วก็ซื้ออาหารได้ แต่เข้าใจว่าขอบเขตการให้บริการเนี่ยยังอยู่ในกรุงเทพเป็นหลักอยู่
อืม
ซึ่งพวกนี้มันก็ชาร์จตังค์แหละ แต่ว่าธุรกิจในการพัฒนาเอาไปจ่ายไรเดอร์มาช่วยอะไรเงี้ย มันยังใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยกำไรเท่าไหร่ SCB ก็คาดว่ากว่าจะกำไรก็คงอีกสัก สองสาม ปีอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่าธุรกิจเนี้ยมันลงทุนไม่เยอะ แล้วก็ถ้ามันทำกำไรได้เนี่ยมันจะกำไรเยอะมากในอนาคต เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าเป็นการรดน้ำรอว่าอนาคตมันจะกลับมาได้หรือเปล่า แต่ต่อให้มันได้ไม่ได้อย่างเงี้ยกำไรช่วงสั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ Gen สามอยู่แล้ว มันจะมาจาก
อืม
Gen หนึ่ง Gen สอง เป็นหลักนะครับ
ครับ
แล้วตัว Gen สองเนี่ยเราคิดว่าทาง Management ก็เพิ่งให้ guidance มาว่า Gen สองเนี่ยตัวตารางขวามือเนี่ยฮะตัวใหญ่ๆคือ CardX กับ AutoX เนี่ยเขาคิดว่าปีนี้ก็น่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมาเนี่ย CardX เนี่ยโดนเรื่องการสำรองเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามีปัญหาในระบบหลังบ้าน แต่หลังบ้านเนี่ยเหมือนจะแก้แล้ว แล้วต่อจากนี้ไปเนี่ยเป้าของเขาเนี่ยคือเขาจะพยายามจะ squeeze จะพยายามจะรีดประสิทธิภาพของบริษัทนี้ออกมาให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ได้กำไรเนี่ยกลับมาเป็นระดับที่น่าพอใจนะครับไซส์ของ CardX เนี่ยจะพอๆกับตัว เค ที ซี ในแง่แบบ loan port ในแง่อะไรเนี่ยบริษัทจะจะใหญ่ใกล้ๆกัน แต่ว่ากำไรเนี่ยอาจจะคนละเรื่องเลยคือ เค ที ซี เนี่ยกำไรเยอะมาก ในขณะที่ CardX เนี่ยกำไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นผู้บริหาร SCB ก็เลยทำให้ง่ายเลยอ่ะคุณทำยังไงก็ได้ให้ CardX เนี่ยมันเก่งเหมือน เค ที ซีแต่ด้วยความที่กำไรตอนนี้มันยังไม่ได้ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นมันมี
อืม
room ในการที่จะปรับปรุงค่อนข้างเยอะมันผมว่าพอมันมีพอร์ตอยู่แล้วเนี่ยการจะรีดกำไรเนี่ยผมว่ามันไม่ยากเท่ากับหาลูกค้าใหม่ คือหาลูกค้าใหม่เนี่ยผมว่ามันยากนะแต่ถ้าแบบว่ามีลูกค้าอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราทำได้ไม่ดีเท่าคู่แข่งเนี่ยเราแค่ไปดูว่าคู่แข่งเขาทำยังไง
อืม
แล้วก็พยายามจะเลียนแบบเขาให้ได้มากที่สุดเช่นลูกแข่งเก็บเงินได้เร็ว คู่แข่งมีตามทวงหนี้ได้เร็วหรือแบบคู่แข่งพยายามใส่โปรโมชั่นที่นู่นที่นี่เนี่ยเพื่อที่จะหาให้ยอด spending มันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าอะไรพวกนี้มันเป็นอะไรที่เอามาต่อยอดได้ได้ไม่ยากเพราะทุกคนก็ดูแหละว่าทำธุรกิจแหละเอ๊ะเพื่อนเราทำยังไงเราเดี๋ยวเราต้องทำยังไงบ้างหรือเราทำให้มันดีกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะฉะนั้น CardX ไม่ควรจะแย่ เหมือนปีที่แล้ว ในขณะที่ AutoX เนี่ยมันดีมาตลอดอยู่แล้วแหละ แต่ปีนี้จะเป็นปีสำคัญเหมือนกัน เพราะพอร์ตตอนนี้ AutoX ก็ใหญ่ระดับหนึ่งแล้ว พอร์ตเขาได้ สามหมื่น ล้านแล้ว กับบริษัทที่เปิดมาแค่ปีเดียวก็ถือว่าเร็วมากเลยนะฮะ ไซส์ขนาดนี้ผมว่าน่าจะประมาณเกือบเกือบครึ่งหนึ่งของพวกตัวใหญ่ๆในตลาดอย่างติดล้ออะไรเงี้ยได้แล้วนะฮะ แล้วก็ปีนี้เขาคิดว่าน่าจะขยายพอร์ตต่อเนื่อง แต่ปีนี้จะเป็นปีสำคัญเพราะว่าอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังธุรกิจปล่อยกู้รถยนต์นะฮะ ส่วนใหญ่หนี้เสียมันจะมาในปีแรก
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยหนี้เสียไม่เห็นอยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่งปีก่อนหน้านั้นน่ะบริษัทนี้มันยังไม่เกิดเลย
ครับ
พอร์ตมันน้อยมาก ดังนั้นปีที่แล้วเนี่ยยังไงมันก็ไม่มีหนี้เสียอยู่แล้ว แต่ปีนี้จะเป็นปีที่สำคัญแล้วว่าเขาคุมหนี้เสียได้จริงหรือเปล่า ถ้าคุมหนี้เสียได้จริงเนี่ยผมก็คิดว่าตัวบริษัทเนี้ยน่าจะมีอนาคต แล้วก็เดี๋ยวสิ้นปีเนี่ยถ้าคุมหนี้เสียได้นะ ผมว่าน่าจะมีข่าวเรื่องแบบ เอ้ย เราจะ ไอ พี โอ ตัวนี้ แล้วถ้า ไอ พี โอ จริงเนี่ยผมว่ามันก็จะมากลับมาเป็น positive กับหุ้นแม่อยู่
อืม
SCB เนี่ยเป็นหุ้นที่ผมก็เฝ้าดูเขาทำมามาเป็นปีแล้วเหมือนกันฮะ ก็คิดว่าเขายัง on track อยู่ ดังนั้นหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่เราเชียร์ buy มาตลอด แล้วก็ยังคิดว่าน่าจะ buy ต่อได้นะฮะ แล้วก็อนาคตที่หุ้นมันจะไปต่อได้เป็น capital gain ก็จะมาจากพวก Gen สองนี่แหละ แต่สมมุติว่า Gen สอง มันไม่มา แต่ Gen หนึ่งเนี่ยรายได้เนี่ยมันค่อนข้างนิ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นปันผลเนี่ยมันก็ค่อนข้างน่าจะนิ่งเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นต่อให้ capital gain มันไม่มีเนี่ย ปันผลตรงเนี้ยผมว่า หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่แย่ ก็ซื้อแล้วก็ถือเอาปันผลไป ผมว่าก็หลายๆคนก็น่าจะ happy แล้วก็ถ้า Gen สอง มันมาจริงก็จะมี capital gain ในอนาคตฮะ
อืม เมื่อกี้ถ้าไบร์ทจำไม่ผิดเหมือนแผนตอนแรกสุดเขาอยากจะ spin off CardX ก่อนหรือเปล่านะครับ
ใช่แต่แต่เผอิญว่าสำรองมันเยอะปีที่แล้ว
AutoX
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องขอเวลาแต่งตัวอีกสักพักหนึ่ง
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดไป
อืม
spin off ในตอนที่กำไรมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย เวลา ไอ พี โอ เนี่ยนักลงทุนอาจจะไม่ค่อยสนใจขนาดนั้น
อืม
ราคาที่ขายได้เนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตอนแรก CardX ก่อนแล้วตามมาด้วย AutoX แต่ตอนนี้เหมือนกับว่า AutoX เนี่ยเหมือนจะแซง CardX ขึ้นมาเป็นไอ
อ๋อก็มีสิทธิ์ว่าอาจจะเปลี่ยนแผนไป
พี โอ ก่อนเลย
spin off AutoX ก่อนก็ได้
ต่อไปก่อนใช่ใช่
อา
เพราะเพราะจริงๆอะ CardX มันต้องเริ่มแผน spin off ตั้งแต่ปีนี้ละแต่
ครับ
AutoX เนี่ยเหมือนตามแผนคือปีหน้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็อาจจะสลับกันนิดนึงว่า CardX ก็ delay ไปก่อน แล้วก็มา AutoX ก่อน
อืม
อ่ามาอีกหนึ่งตัวที่เป็นข่าวใหญ่แล้วผมคิดว่าน่าสนใจนะ แล้วก็ทุกท่านต่อให้ทุกท่านไม่สนใจหุ้นเนี่ยก็น่าจะสนใจข่าวนี้นะฮะก็คือเมื่อวานเนี่ยเขามีการเปิดตัวสนามบินใหม่นะฮะเป็นสนามบินที่เรียกโครงการว่าโครงการสนามบินอันดามันนะฮะเพื่อแก้ไขปัญหาคอขวดด้านความจุของสนามบินภูเก็ตฮะภูเก็ตเนี่ยทุกท่านคงรู้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยนะสำหรับคนต่างชาติมาก็มาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยแต่ภูเก็ตเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเกาะเนี่ยแล้วสนามบินเนี่ยก็เลยจะ ค่อนข้างจะขยายได้ยากนะฮะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยมีแนวคิดว่า เอ๊ะ เราจะไปสร้างสนามบินแห่งใหม่สักที่หนึ่งแถวๆนั้นดีหรือเปล่านะฮะ ก็มีแคนดิเดตหลายจังหวัด ก็คือไม่ว่าจะเป็นพังงานครศรีธรรมราชกระบี่อะไรเงี้ย สุดท้ายเหมือนจะ finalize แล้วว่าจะไปสร้างที่ พังงานะฮะ ถ้าดูจากรูปนี้ อันนี้คือแผนที่ประเทศไทย ข้างล่างเนี่ยคือเกาะภูเก็ตเนี่ยฮะ สนามบินที่จะสร้างใหม่เนี่ยจะอยู่เลยสะพานสารสินขึ้นมาอยู่ตรงพังงาข้างบนด้านนี้ครับ ก็สนามบินใหม่เนี่ย น่าจะ น่าจะ เพิ่ม มีสองรันเวย์น่าจะเพิ่มผู้โดยสารมาได้ประมาณสักสี่ล้าน คน สี่จุดห้า ล้านคนต่อปีนะฮะ แต่กว่าจะเริ่มสร้างกว่าจะเริ่มเสร็จเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาอีกสักประมาณเกือบเกือบสิบปีเลยนะครับ point ก็คืออันเนี้ยเหมือนกับที่เราเคยทำ paper เรื่อง Think Room ในในตอนปีปีที่แล้วฮะว่าเล่าให้ฟังว่า ธุรกิจท่องเที่ยวของไทยเนี่ยมันไปต่อได้สบายเลย นักท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคนเนี่ยมันมันยังจิบจิบด้วยซ้ำอ่ะมันควรจะขึ้นไปเป็น หกสิบ ล้านคน แปดสิบ ล้านคนในช่วง ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าได้ไม่ยาก เพราะไทยเนี่ยมีของที่จะขายอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยต้องมีสนามบินเยอะขึ้นใหญ่ขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่ต้องแบกรับสุดท้ายแล้วเนี่ยน่าจะเป็น เอ โอ ที นี่แหละ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดมากับ เอ โอ ที ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่เราคาดเลยนะ คือ เอ โอ ที เนี่ยจะต้องมีแผนจะต้องสร้างสนามบินใหม่เรื่อยๆ อันดามันก็เป็นล่าสุดที่ที่โผล่มานะฮะ ซึ่งโปรเจกต์อันดามันเนี่ยคาดว่าต้องใช้เงินลงทุนถึง แปดหมื่น ล้านบาทนะฮะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะ หรือเนี่ยสนามบินเดียวยัง แปดหมื่น ล้านบาท แล้วเดี๋ยวผมคิดว่ามันคงมีสนามบินอื่นๆมาต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วง สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเป็นช่วงที่ผมคิดว่า เอ โอ ที เนี่ยน่าจะโดนกดดันจากเรื่องตัว ค่าใช้จ่ายในการลงทุนพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา call หุ้น tourism เนี่ยผมจะไม่ค่อยไม่ค่อยเชียร์ เอ โอ ที มากขนาดนั้น เอ โอ ที มันคง trading ได้ในระยะสั้น แต่ว่าถ้าจะซื้อแล้วถือเลยเนี่ยผมว่าไปซื้อพวกอย่างน้อยโรงแรมหรือ even สายการบินเนี่ยอาจจะดูน่าสนใจกว่า เพราะว่าเงินลงทุนเนี่ยมันไม่เยอะเท่ากับ เอ โอ ที นะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นตัวที่เป็นเทรนด์ระยะยาวที่เรามองมาตั้งแต่ กลางปีที่แล้วนะฮะถ้าท่านสนใจ paper เนี้ยถามไปโหลดในเว็บไซต์ของ Tisco ก็ได้นะฮะหรือถ้าหาไม่เจอเนี่ยถาม Marketing ก็ได้นะฮะเดี๋ยวเขาจะส่งให้เป็น paper ที่เราทำยาวมากเลยแบบ ห้าสิบหกสิบ หน้าฮะเขียนเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ครับ ก็อันนี้เดี๋ยวขอโปรโมทเอ่อโปรโมชั่นเรานิดนึงนะครับผมเรามีโปรโมชั่น ที เอฟ อี ซี นะครับสำหรับเปิดบัญชีลูกค้าบล.ทิสโก้นะครับตั้งแต่เอ่อต้นปีแล้วนะครับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับต่อแรกเนี่ยเปิดบัญชีรับเอ่อเอกสารครบอะไรต่างๆนะครับรับไปเลยนะครับบัตรกำนัลนะครับมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเทรดเอ่ออย่างน้อยหนึ่งสัญญาเป็นต้นไปนะครับก็รับไปต่อที่สองเลยนะครับบัตรกำนัลมูลค่าสองร้อยบาทนะครับอันนี้ก็ฝากโปรโมชั่นไว้ด้วยถ้าสนใจเปิดบัญชี ที เอฟ อี ซี นะครับก็ติดต่อเรามาได้เลยนะครับเดี๋ยว ไอ ซี เราดูแลให้นะครับ
ครับ